กัดด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงเวลานี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือคุณต้าอูกับท่านทีมผู้บริหารจากบริษัทไอโนโมโตะประเทศไทยจำกัดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีซีนที่สองด้วยนะคะ ก็คือคุณต้าอูท่านผู้บริหาร แล้วก็รวมไปถึงทีมงานพริตตี้ของเราด้วยนั่นเองนะคะ และจะมีซีนสุดท้ายที่คุณต้าอูจะเซลฟี่กับแฟนคลับจ้า นะ ต้องรอกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งได้ไหมคะทุกคนอ่ะตอนนี้เป็นวิดีโอด้วยนะคะ เป็นวิดีโอด้วยนะคะเอาละค่ะ ช่วงเวลานี้เรียนเชิญนะคะ ทีมงาน Pretty Boy Pretty Girl ของเราด้วยค่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีเป็นนอกจากเป็นการเก็บภาพจากสื่อมวลชนแล้วก็ยังมีวิดีโอด้วยนะคะ เย้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานจริงๆค่ะวันนี้สำหรับงานเปิดตัว MALA Station รสดีซุปก้อนฮอตพอตรสสุปหม่าล่าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวรอกันอีกอึดใจเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพเซลฟี่กับคุณต้าอู่ด้วยนะ ค่ะในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารจากบริษัทอายิโนโมโตะอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทีมผู้บริหารรสดีสุกรนั่นเองค่ะที่ให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีกับคุณต้าห์อู๋นะคะ ช่วงเวลานี้เดี๋ยวเราจะทำการเซลฟี่อ่าเดี๋ยวเรามีทีมงานนะคะโอ้โห กล้องประมาณสิบล้านกล้องนะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะมีรูปเยอะมากนะแฟนคลับนะคะ <laughs> อ่าโอเค ทุกคนพร้อมนะทุกคน พร้อมนะคะ ช่างภาพของเราค่ะ สื่อมวลชนของเรานะคะครับคุณคุณต้าห์อู๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลานี้คุณต้าห์อู๋จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ด้านล่างก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบ